Sheriff don't go about his town for
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับ Enang พากินพาเที่ยวคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มา ทันเวลาพอดีจ้ะ ได้เมนูตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องไปร้าน เจเชียมาจ้ะพี่น้องอีกแล้วคือเก่า กับข้าวปุ้นกับกุ้งสุกจ้ะพี่น้อง
So, so it is, mate. Really is it? So, uh, you, you a cook? No. No, into the house, from the fire and fridge.
เลิกงานแล้วก็ไปซื้อของจ้ะพี่น้อง
So you have any questions? I can keep in my head.
อยากใส่มืออยู่จ้ะแต่ว่าใส่บ่ได้จ้ะพี่น้อง
Yes,
อุบิเหตุ ระหว่างการทำอาหารจ้ะ
It ain't got end. Go! What the?
หน้าตาเบิ่งบ่ได้เด้เนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสแล้ว เมื่อยจ้ะพี่น้องตื่นแต่เช้า
Your
จักเมื่อยหยัง
shoebox
ตื่นแต่เช้าจ้ะพี่น้อง
your battery box. What happened to the Irish
เฮ็ดงานก็เมื่อยอยู่จ้ะแต่ว่า มันตื่นแต่เช้ามันเลยเมื่อยเพิ่มก็ขึ้นไปอีกจ้ะ
You know, son.
ตั้งนาฬิกาปลุกตีสี่ ครึ่ง
I love you share your wraps. You
ลุกบ่ได้จ้ะพี่น้อง เคลียร์โทรศัพท์ซะก่อน ปรับสายตา ตีห้าพอดีจ้ะพี่น้อง จั่งได้ลุก ที่นี่ก็มาเร่งขึ้นทหารเนี่ยจ้ะ อาบน้ำเตรียมอาหารไปทำงาน
Grand to see you. How are you feeling? Just my bandages myself.
Really thanks for seeing me, Billy.
It's long ago.
โอ้เผ็ดคือเก่า
You were looking for, Billy. I have to ask the medical first.
Just feel more showed up in Clarkson Trotting track. Article minutes.
When do the bandages come off?
กล่องบ่ค่อยดีเนาะจ้ะพี่น้อง สีบ่ค่อยชัด
One week, not before.
You have snow now rot. There's no gangrene.
อืม
It's been a long time, eh, Billy?
เสียดายใส่มือบ่ได้จ้ะพี่น้อง
What did you do with your medals?
เจ็บมือจ้ะแสบมือ
Same as you.
Happy hearted, and you Black Country boys are my
You know, probably see the horse now horse.
Uh, right. I want you to be the head of the brigade.
ถึงจะเผ็ดก็แซ่บคือเก่าจ้ะ
A hungry
อืม
from the old man.
Now really end up with some family on the powerboat. Maybe your cousins and brothers who led our boats back into Black Country without being held up and robbed.
กินยากแต่เนาะแม่เอ้ย
Talking about.
Come on, then. Round up any good men you can trust and put the word out. Black Country boys and bloody boys are on the same side of it.
That'll be the bloody day.
This is the bloody day. There's the cake.
This is the telephone. Boy said you had one in the pub.
มื้ออื่นก็วันศุกร์แล้วจ้ะพี่น้อง ศุกร์หมดมื้อแล้วจ้ะมื้ออื่น ผู้ใดด่าผู้ใดเว้าเพิ่นก็บ่เป็นหยัง มันเป็นวันศุกร์จ้ะพี่น้อง
Who you calling?
เป็นคือกันบ่จ้ะคนทำงาน
You got that?
คันฮอดวันศุกร์นี่แม่นโลดจ้ะ
I know he never said
ซ้ำถูกเลขจ้ะพี่น้อง
Boy said I could stay for a few days.
You want to stay?
It's right.
อื้อหือ
What age are you, Marty?
Seventeen. Seventeen. This is not two months.
มื้อนี้คลิปคือยาวแท้
Like a
บ่มีเรื่องหยังมาเว้าให้พี่น้องฟังเลยเผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง อือหือ แต่ก็ยังแซ่บอยู่
People up there, they're not allowed to
บ่ไหวแล้วจ้ะพี่น้องเผ็ด แสบท้องแล้ว จังไดก็ขอฝากช่อง Enang พากินพาเที่ยวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง นำเด้อจ้าพี่น้องกดติดตามกดไลค์จ้ะแชร์อย่าพึ่งจ้ะบ่เป็นหยังจ้ะถ้าเมตตาก็แชร์ได้จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ช่องของ Enang เพิ่งจะเริ่มต้นเองจ้ะพี่น้องจังไดก็ขอความเมตตาจากพี่น้องผู้ที่เข้ามาเบิ่งในเด้อจ้ะ วันนี้ก็ขอกลับ ขอขอตัวลาไปก่อนจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ